สวัสดีครับ พบกับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับ สิมารีวิวครับ ติดเทอร์โบหัวตะแล้วครับ ก็แบบนี้ครับ สภาพ <laughs> ซอยเสียบ่ได้ครับ จงอางครับ ได้งูสิงครับ งบประมาณบ่หลาย เดี๋ยวเอางูสิงไปก่อน กวางก็ได้เอามาใส่ทางหน้า มันหม่องอื่นติดก็บ่คือ หม่องนี้ทรงไคแหน่จักหน่อยนะครับ สวยงามครับ เอาฟังเสียงจักด้วย ติดเบิ่งด้วย ฟังเสียงเทอร์โบหวานๆด้วย เร่งเร่งจักหน่อยเด้อ เร่งเสียงกันอีก รอบมัน รอบมันต่ำโพดแล้วเนาะ พอดี เท่านี้พอดีแล้ว เดี๋ยวเช็คเบิ่งน้ำมันเครื่องนำกัน ไหลบ่ ไอ้มันเป็นไอ้ท่อใสอยู่ครับ เดี๋ยวเห็นว่าน้ำมันเครื่องทำงาน ส่วนโรตารี่ก็พอได้แล้วดีปานใด เดี๋ยวจะใส่ฝาตัวนั้น แล้วเอามาประกอบเติมน้ำมันเครื่องแล้ว เดี๋ยวจะได้ลอง เพราะว่าเกียร์มันเป็น ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกครับ ใส่หัวลมไหม ฟังเสียงก่อน สายพานย่านเว้ย สายพานใหม่ ธรรมดาก็พอได้อยู่ครับ ฟังเสียงเสียง เสียงหวานๆพอได้อยู่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์มานะครับ กับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งครับผม เดี๋ยวจะได้ เบิ่งระบบต่อไป เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้เทอร์โบแล้วแล้วเสียงก็พอได้ครับ สวัสดีครับ